โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
Hug-Net
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรเน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด และมีโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย แถมให้นะครับ โปรโมชั่นนี้เป็นของค่าย My by NT หรือ MyCat เดิมนะครับ สามารถสมัครใช้งานได้จนถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับ โปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ และซิมย้ายค่ายเบอร์เดิม มาเครือข่าย My by NT นะครับสำหรับท่านที่ใช้งาน My by NT อยู่แล้ว ต้องเปลี่ยนซิมเป็นซิม 700 เมกะเฮิรตซ์ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถสมัครโปรตัวนี้ได้ รายละเอียดของโปรโมชั่นจะเป็น เน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด ตัวนี้มีโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่ายแถมให้นะครับ อายุการใช้งานต่อรอบอยู่ที่ 31 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 12 รอบหรือ 12 เดือน ราคาอยู่ที่ 170 บาท รวมภาษี รหัสในการสมัครใช้งาน กดดอกจัน 906 ดอกจัน 707 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่หาซื้อซิม My by NT ไม่ได้นะครับ สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ ผ่านแอป Lazada ได้นะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์การสั่งซื้อไว้ใต้คำบรรยายคลิปนี้ให้นะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านแบบ Official ของ My by NT เลยนะครับ ฝากติดตามช่อง Hug-Net ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ